มิว ศุภศิษฏ์เผยเหตุผลเปิดตัวมีคนคุย เพราะไม่อยากปิดบังแฟนคลับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักร้องนักแสดงหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ได้ออกมายอมรับผ่านทวิตเตอร์ว่ามีคนคุยแล้ว โดยบอกว่ามีคนคุยอยู่ครับ บอกได้เท่าที่บอกแล้ว ชัดเจนสุดเท่าที่ทำได้แล้ว ต่อไปนี้จะเก็บให้เป็นเรื่องส่วนตัวครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ล่าสุดหนุ่มมิวก็ได้ออกงานอีเวนต์และเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ที่โพสต์เพราะรู้สึกว่าแฟนๆสงสัยเรื่องนี้ เราก็ไม่อยากโกหก มันก็ถึงเวลาที่ต้องพูดแล้วเพราะก็มีมาตลอด และโตแล้วถึงเวลาต้องพูด ดีใจที่แฟนๆ support ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าแฟนๆจะคิดยังไง แต่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องทั่วไป โชคดีแฟนคลับน่ารักเข้าใจ ตอนแรกไม่มีใครรู้ขนาดแม่ยังไม่รู้ ถามว่าเป็นนอกวงการหรือเปล่าก็คงประมาณนั้น มองความรักว่าเป็นความสุข อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็มีความสุข ไม่หวั่นคนเปิดวาร์ป เพราะเราก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ถ้าถึงเวลาจะออกมาพูดเอง ผมไม่ได้ปิดและก็ไม่ได้เปิด ส่วนเรื่องประเด็นเตรียมปิดบริษัทหนุ่มมิวบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย รอจบโปรเจกต์ใหญ่ซีรีส์ปีหน้าค่อยว่ากันอีกที ส่วนเรื่องเปลี่ยนผู้จัดการให้แม่มาดูแลแทน เพราะต่างฝ่ายต้องแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง ยืนยันไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว ยังคงร่วมงานกันได้ ส่วนตัวมีปัญหาเรื่องสุขภาพถึงขั้นต้องพบจิตแพทย์ ตอนนี้อาการดีขึ้นแต่คุณหมอเตือนเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ